สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวย1ใน100แน่นอนนะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอเลยครับ สวยสุดแล้วครับ มือเดียวป้ายแดงครับ กับ Toyota Corolla Altis CNG โรงงานนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนน็อตไม่ขยับเลยครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้แน่นอน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ครับ รถสวยชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆทุกจุดครับ ใช้งานแล้ว 190,000 กิโลเมตรนะครับ 215,000 บาทนะครับใครจะผ่อนก็ผ่อนได้เลยนะครับ 4,300 โดยประมาณผ่อน 6 ปีได้เลยครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ สุดคุ้มประหยัดสุดๆครับ ตัวนี้สภาพสวยๆ จัดทรงไว้งามๆครับ ชุดแต่งมาแบบนี้เลยนะครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ฝากไว้เลยครับ CNG โรงงานประหยัดสุดๆครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน เน้นสบายๆ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย CNG โรงงานนี่ตอบโจทย์ได้เลยครับประหยัดมากๆครับ เพราะว่าผมก็ใช้ CNG นะครับ และผมใช้แท็กซี่ปลดป้ายเป็น CNG สุดประหยัดขับมันมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ฉะนั้นใครที่หารถใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ 215,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ 1.6E CNG โรงงานครับ เดิมปี 2011 ครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้ผมฝากไว้เลยครับว่าควรซื้อครับ ใครที่จะผ่อนหารถใช้งานหรือจะซื้อสด คันนี้ก็สุดยอดเลยครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ใช้งานก็แค่ 190,000 กิโลเมตรนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ CNG นะครับ Altis กลุ่มแฟนเพจแฟนคลับมีแน่นอนนะครับ ตัวนี้สวยมากมีจอมาเรียบร้อยนะครับ ภายในก็ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ ซ้ายขวาหน้าก็พับไฟฟ้า ถังแก๊สต่อเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ยางยังดอกลึกเลยครับ ใช้งานได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ คันนี้เหลือเงินกลับบ้านก็ยังได้นะครับ จัดได้ 235,000 นะครับ คันนี้ถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ ดันเข้าในยอดจัดก็ได้นะครับ ไม่ต้องออกเงินเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ เครดิตดีรอรับรถเอาไปขับ ใช้งานสุดอึดสุดทนนะครับ ถามว่าทำไมผมกล้าบอกว่ามันอึดมันทน ก็ยกตัวอย่างครับ แท็กซี่บ้านเรานี่ CNG ทั้งนั้นนะครับ และใช้งานกันสบายๆครับ ประหยัดสุดๆนะครับ อาจจะต้องเสียเวลาเติมแก๊สนิดหน่อย แต่ผมว่าด้วยความประหยัดและคุ้มค่าเสียเวลานิดหน่อย ชิลๆครับ เอาเป็นว่าฝากไว้ครับ CNG นี่ตอนนี้ผมใช้ CNG ดีงามมากๆนะครับ ผมเติมน้ำมัน 2 เดือนแล้วยังไม่หมดเลยครับ 500 ก็เอาเป็นว่ามันสุดจริงๆนะครับ ฝากไว้เลยครับ สภาพสวยๆไม่มีชน แล้วก็ใช้มันน้อยมากๆนะครับ อยากให้สมาชิกพิจารณานะครับ CNG เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นใช้รถใช้งานคันนี้นั่นแหละครับ จัดได้จัดนะครับ สวยจริงจังแน่นอนครับ 215,000 บาทนะครับ ราคานี้เปิดมาให้ดีงามนะครับ ซื้อได้ซื้อเลยครับ เปิดราคาเบาๆ อยากให้สมาชิกเอาไปใช้งานกันนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยทุกจุดดีงามทุกจุด ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกหลักๆ เลยนะครับ Altis อึดถึกทนนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าอะไรจะไม่มีครับ อะไหล่ท่วมครับ เรียกว่าอะไหล่ท่วมอย่าบอกว่าไม่มีนะครับ รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมประวัติก็ชัดนะครับ ใช้งาน 190,000 กิโลเมตร ขนาดติด CNG ยังใช้แค่นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดแล้วครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ผมฝากไว้เลยครับ มันสวยจริงจังมากๆนะครับเนี่ยลองชมดูนะครับ ชุดแต่งรอบคันมาแล้วนะครับ โอ้ งามแท้จัดได้จัดซื้อได้ซื้อนะครับ รีบเลยครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพจัดจ้านราคาดีงามยอดเยี่ยมตอง1 1A 3A เอาไปเลยครับ1ใน100ก็ได้ครับ หมดแล้วครับ ไม่รู้จะให้อะไรแล้วครับ มันสวยจริงจังมากๆ